DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม ในวันนี้ครับจะเป็นคู่รอบรองชนะเลิศครับ ใครชนะจะเข้าไปชิง เป็นซีซั่น DB หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมนะครับผมชิงเงินรวมมากกว่า สามพันสองร้อย บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ ในรอบรองนะครับ คู่แรกก็จะเป็นคุณจอมกระทาละครับจากคลับ PSP หรือว่า Prosper top rank อันดับหนึ่งในรายการ DB จะเจอกับคุณอันครับอาอันจากคลับ JAAB eSport ทางด้านคุณจอมกระทานะครับในรอบ สิบหก ทีมครับผ่านคุณแบงค์เจ้าแบงค์จากคลับ เอส เอ็ม ที มาได้ครับสองต่อหนึ่งเกม รอบ แปด ทีมครับชนะคุณคอมโบจากคลับโปรเจคิงมา สองต่อศูนย์ เกมครับ ส่วนฝั่งคุณอันจากคลับจ้าบ eSport นะครับชนะคุณเบฟมาได้ สองต่อหนึ่ง เกม แล้วก็รอบ แปด นะครับชนะทางด้านมาก้าจากคลับ จี เอ็กซ์ เอ็ม มาได้ สองต่อหนึ่ง เกมครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดู head to head ของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเป็นแบบที่ผมเพิ่งทำมาใหม่เลยเนาะเดี๋ยวจะเอามาปรับใช้ในรายการแล้วครับทางด้านคุณจอบเข้าชิงมา สามสิบห้า ครั้งได้แชมป์ไป ยี่สิบเก้า สมัยครับแล้วก็รองแชมป์อีก หก ครั้งครับผมเป็น top rank อันดับหนึ่งส่วนคุณอันนะครับเข้าชิง หนึ่ง ครั้งได้แชมป์หนึ่งครั้งแล้วก็เป็น top rank สี่สิบเจ็ด นะครับตอนนี้โอเคครับคู่รอบรองชนะเลิศคู่นี้ครับ top rank ห่างกันพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงได้สำเร็จเดี๋ยวไปรอรับชมกันครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณจอมกระทานก่อนนะครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter ครับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟันไดยืนคู่กับอาราโคด้านขวาจะเป็นดุมฟี่ด้านซ้ายจะเป็นมอรินี่นะครับกลางรับใช้เป็นวิล่าแล้วก็กลางรุกสองตัวด้านซ้ายจะเป็นลิเบอรี่ด้านขวาจะเป็นเอเดนฮาซาส่วนสามหน้าเป้านะครับผมตรงกลางจะเป็นลุดกุลิตด้านขวาจะเป็นเกเรตเบลตั้งเป็นหน้าต่ำแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับผมส่วนฝั่งคุณอันนะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter ครับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟันไดยืนคู่กับอาราโคเหมือนกันด้านขวาจะเป็นตูรามด้านซ้ายจะเป็นมาลดินี่กลางรับใช้เป็นซากาเลียนะครับผมแล้วก็มัตเทอุสครับยืนเป็นกองกลางกลางลุกด้านซ้ายจะเป็นเลอาและสามหน้าเป้านะครับผมโยวันครับจะยืนเป็นตรงกลางหน้าต่ำ false nine ส่วนเนมาเป้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นแกเรตเบลนะครับเอาละครับคู่รอบรองชนะเลิศครับคุณจอมกระทาล่ะครับ top rank อันดับหนึ่งเจอคุณอาครับ top rank อันดับสี่สิบเจ็ดโอเคครับเกมกำลังจะเริ่มครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วเป็นคุณอันได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีดำส่วนคุณจอมล่ะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวครับผมของ เอ ซี มิลานเนาะลองงัดมาเพแรกก็หลุดออกหลังไปแล้วคู่นี้นะครับใครชนะจะเข้าไปชิงทันทีครับรอบรองชนะเลิศเราเล่นแมตช์เดียวตัดสินนะครับไม่ใช่เหมือนรอบอื่นๆนะรอบอื่นๆเนี่ยจะเล่นแบบสองในสามนะครับแต่ว่ารอบนี้จะเล่นแมตช์เดียวตกทันทีครับชนะเข้าชิงแพ้ชิงที่สามครับอีกคู่หนึ่งจะเป็นคุณบอสลาดบอสรับแชมป์เก่าในซีซั่นนี้แหละครับเคยคว้าแชมป์ไปแล้วครั้งหนึ่งครับได้ถ้วยไปครั้งหนึ่งส่วนคู่แข่งของคุณบอสน่าจะเป็นคุณใจเดลิเปอร์จากขับ เอ็น วาย แหละครับเป็นคู่ต่อกรเนาะเอาละครับคุณเจ้าได้ double touch แล้วก็เรียบลอยโฮโห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห แม่แป๊บเดียวขึ้นนำไปแล้วดูครับตอกส้นมาโยก double touch ปั่นโค้งเลยครับเสียบสามเหลี่ยมแบบสวยสดงดงามครับ โอ้โห เดี๋ยวดูอีกครั้งครับมุมหลังประตูตอกส้นมา double touch แล้วก็ปั่นเลยครับสลับคุณจอมกทาบอลเนี่ยมันโค้งหนีมือครับเลี้ยวเข้ากรอบประตูไป เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณจอมขึ้นนำไปก่อนครับโอ้โห ฝั่งคุณอั๋นยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยครับตอนนี้ มาครับ เกมไปกันต่อเอเดนาซาตำบอลลั่นไปครับ ยวนครับตอกส้นออกมา ลาเฟเอลเลเอาลานแดนชิปมาที่เอ็มบัปเป้ตวัดเข้ามาเรียบโอ้โหมาเหมือนกันครับกลับคืนสู่เกมอย่างรวดเร็วของคุณอั๋นจากคลับจับ อีสปอร์ต โอ้โห อะไรครับนี่คู่นี้ต้นเกมมันเดือดจัดครับ ดูครับเลเอาดึงจังหวะลานแดนชิปเอลเป้ตวัดตามน้ำเข้าไปเลยครับ โอ้โห เอาละครับต้นเกมโคตรมานะคู่นี้ ดูครับงัดออกมาแล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับตามมาเล่นดึงหนึ่งจังหวะตวัดเข้ามาเลยครับโอ้โห กลับคืนสู่เกมอย่างรวดเร็วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เกมไปกันต่อฝั่งคุณจอมกทาจ่ายออกมาแกเรตเบลปล่อยบอลไหลออกไปยังไม่ได้ครับเพนี้ คุณอันเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็น top rank อันดับห้าสิบกว่าหรือเปล่านะของอันดับ ranking โลกนะ ถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือไม่ธรรมดาแล้วครับสำหรับคุณอัน เอาละครับมาดูเกมกันต่อฝั่งคุณจอมขนาดมาลูกนี้ยังเป็นฟานไดครับตามมาเก็บได้ ลาฟาเอลเลเอา จ่ายออกมาฝั่งคุณจอมตัดได้แต่ว่าจ่ายเสียไปเหมือนกัน โอ้โหคู่ต่อกรของคุณจอมรอบนี้ถือว่าไม่ง่ายครับไม่ใช่งานง่ายเลยทีเดียว จ่ายออกมาลูกนี้ไม่ได้ครับฟานไดเปลี่ยนออกมา เอเดนาซา จะเลือกเล่นยังไงครับเอาละครับลุดกุลิตเปลี่ยนออกจากขวามาซ้ายหลุยส์โซเลสจะพลิกได้หรือเปล่าออกมาที่ลิเบอรี่ดึงหนึ่งจังหวะไหลช่องออกมาลูกนี้โอ้โหกำลังจะยิงครับแต่ยังเป็นอาราโคตามมาปั๊มไปได้ลูกนี้ มาต่อตัดเกมมาได้อีกแล้ว เบิร์นออกมาหลุยส์โซเลสโยก double touch แต่จังหวะนี้โดนปั๊มไปนิดนึงมาแล้วครับไหลเข้าในมาโอ้โหยังไม่ได้จบเหมือนกันนะสำหรับคุณจอมกทา แต่คุณอันไม่สนใจไปกันต่อจะเป็นเกมสวนแล้วครับลูกนี้ขนานออกมาถึงยวนครับหรือเปล่าหลุดเดี่ยวมาลูกนี้ชิปแล้วก็เรียบ ลอย แซงแล้วครับของคุณอันจากจังหวะ quick counter ครับดูครับเคเรเบลไหลช่องออกมาแล้วก็โยนครับถึงก่อนซะด้วยครับคุณจอมเอานักเตะออกมาเอาผู้รักษาประตูเนี่ยออกมาคุณอันชิปข้ามไปเลยครับโอ้โห ดูครับวนหนึ่งจังหวะแล้วก็ไหลช่องให้โยนครับวิ่งครับ แล้วก็วิ่งแซงซะด้วยลูกนี้ จีมาแล้วก็ชิปแบบนิ่มๆเข้าไปเลยครับโอ้โห ชิปมันพอผ่านตัวเนาะ เอาละครับคุณจอมนำก่อนแต่ตอนนี้คุณอ่านครับพลิกสถานการณ์ขึ้นนำไปบ้างครับสองประตูต่อหนึ่ง เกมไปกันต่อคุณจอมจะตีเสมอได้หรือไม่ครับจังหวะนี้โดนปั๊มไปซากาเลียตัดเกมมาได้อีกแล้วครับจ่ายขนาดมา อยู่กันครับ คีเลียนเอลเป้ครับผมพลิกบอลได้สวยดึงหนึ่งจังหวะยกออกมาเลเอาจะทันหรือเปล่าฟันได้ยังมาถึงก่อนครับโอ้โหยังไม่ได้จบเหมือนกัน มาครับฝั่งคุณจอม ตวัดเปลี่ยนแกนมาได้สวยครับเบิร์นวันชูมีเพื่อนรอด้านในส่งมาที่แกเบลลองมุดช่องแคบตรงนี้โอ้โหแม่ใจคอในกะจะแหวกสองครับแต่ว่ายังไม่ผ่านครับเพนี้ ครับสู้อยู่กลางอากาศจังหวะนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นคุณจอมตัดมาได้ครับฟองลิเบอรี่จีเข้าในมาจ่ายให้เกเรเบลเบิร์นวันซูโอ้โห กะจะทำเร็วครับแต่ว่ายังไม่ผ่าน ราฟาเอลเลอา มอลดินี่ครับขนาดมาเอ็มบัปเป้เอาบอลแรกได้สวยส่งต่อให้กับเลอาวิ่งตามทางไปแล้วยังไม่ส่งยังไม่จ่ายลูกนี้ช้าไปหน่อยครับคุณจอมแย่งไปแล้วจะนับสองได้หรือเปล่าจะตีเสมอได้หรือไม่มาแล้วจ้าไหลออกมาพลิก ลิเบอรี่ตอกส้นมาหลุยส์โซเลสได้โอกาสจังหวะนี้โอกาสทองมาที่หลุยส์โซเลสปั่นโอ้โห โดนจับล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ทำให้ยังไม่ได้จบครับแหมได้จบนะแต่ว่ามันล้ำหน้าไปครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับคุณอันจากขับจ้าบ อีสปอร์ตมงเช็ดกันอยู่เป็นฝั่งคุณจอมชนะอีกแล้วครับหลุยส์โซเลสวนมาสวย จ่ายมายังไม่ดีเท่าไหร่ครับเพนี้ บอลเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งคุณอันอีกครั้งหนึ่งครับแต่คุณจอมก็ยังเอากลับมาได้เร็วเนาะ ฝั่งคุณจอมกระทาเนี่ยพอเสียบอลก็พยายามจะเอากลับมาให้ได้เร็วที่สุดแล้วครับ เพื่อไม่ให้คุณอันเนี่ยเข้าไปทำประตูครับ สองประตูต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ลองงัดออกมาดุมฟี่ยังถึงก่อน เอเดนาซา โมงเช็ดมาได้สวยครับเกเรเบลตวัดให้ลุดกุลิตตอกส้นหรือเปล่ายังไม่ได้ลูกนี้จ่ายออกมาขนาดมาโอ้โหยังเป็นมาทิอุสยังมาทันเวลาพอดีครับ สำหรับคุณอันเนี่ยตั้งแต่ได้ประตูลูกที่สองแซงเนี่ยก็รับอย่างมีระเบียบเลยครับตอนนี้ ไม่เปิดช่องให้กับคุณจอมได้ยิงเลยครับ เอาครับสร้างสรรค์เกมขึ้นมาโดนปั๊มไปเหมือนกัน แกเรตเบล
Has been indicated.
ทดสองนาทีด้วยครับในครึ่งแรกใครจะอยู่ใครจะไปครับมีประตูหรือเปล่า งัดออกมา เอเดนาซาเก็บได้ไหมครับลูกนี้บอลมาเข้าทางฝั่งคุณอันเอาละครับมีเพื่อนรอด้านในลูกนี้ลึกเกินไปแล้วก็หมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยครับเป็นคุณอันจากคลับจ้าบีสปอร์ตแล้วครับที่พลิกขึ้นนำคุณจอมอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหฝั่งคุณจอมเนี่ยนำก่อนในช่วงต้นเกมเนาะแต่ว่ามาโดนทีเด็ดของคุณอันครับแซง
Just a quick announcement. We would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
สองลูกรวดครับ โอ้โห ยิงสองครั้งได้มาสองครับส่วนคุณจอมยิงมาหนึ่งครั้งได้มาหนึ่งครั้งเช่นกันครับ เอาละครับกลับมาชมกันต่อคู่นี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนทั้งนั้นครับ มารับชมกันต่อ ฝั่งคุณจอมได้ฟาร์ม มอลดินี่หลอดม่วงออกมาเฮเดนาซาเบิร์นมาชูกันสวยจังหวะนี้ปั๊มกันอยู่แม่บอลมันลึกเกินไปครับ แล้วก็โอ้โห ใจคอทำด้วยอะไรครับจังหวะนี้ โมงคืนประตูเฉยครับแม่ไม่กลัวจะโดนฉกเลยนะจังหวะนี้ของคุณอัน เอาครับมาอีกครั้งหนึ่ง จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ แกเรตเบล มีเพื่อนวิ่งนำทางไปแล้วเป็นเอเดนาซาฟส่งตรงจากเชลซีตวัดออกมาลูกนี้โอ้โหกะจะให้โซเลส tap in แต่ว่ายังไม่ได้แล้วก็ลูกนี้ก็หลุดออกข้างไปเลยครับเอ็มบัปเป้เก็บบอลไว้ไม่ได้ เป็นบอลทุ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งของคุณจอมกระทาครับ Jxmkt มาแล้วครับ จะพลิกได้หรือเปล่าโดนฟานไดจิ้มไป มาที่ยวนครับตอกส้นออกมาเปลี่ยนมาซ้ายครับเลยเอาลูกนี้โยนครับพลิกได้สวยจ่ายบอลมาย้อนหลังไปหน่อยครับโอ้โหขาดขาดเกินเกินไปหน่อยคุณจอมจะได้สวนแต่ยังเป็นฟานไดยังมาลองได้ดีครับโอ้โห เริ่มแรกกันแล้วตอนนี้ ลองจ่ายออกมาโยนครับหลุดเดียวมาแล้วก็โอ้โห เป็นสามเลยแล้วครับที่คุณอันจากคลับจาบอีสปอร์ตหนีห่างออกไป โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้า เบิ้ลออกมาแล้วก็จังหวะนี้ครับเบิ้ลมาสู่กันส่งต่อให้กับโยนครับหลุดเดียวมาแปรนิ่มๆเข้าไปเลยครับ โอ้โหนี่เป็นการจบครั้งที่สามของคุณอันเท่านั้นครับเปลี่ยนให้เป็นสามประตูไปเลยครับโอ้โห เดี๋ยวดูครับโยนครับแปรแบบเลือกมุมยิงได้เลยลูกนี้ เอาแล้วครับคุณจอมโดนทิ้งห่างออกไปครับที่สามประตูต่อหนึ่งมาดูกันว่าเวลาที่เหลือจะทันหรือไม่ครับสำหรับคุณจอมกระทาหลุยส์โซเลสโยก double touch ยังไม่ส่งยังไม่ยังไม่จ่ายจ่ายออกมาลูกนี้เอ้ พยายามจะเอาชัวร์แต่ว่ายังไม่ได้เหมือนกัน ฟานได ออกมาลิเบอรี่โดนปั๊มไปจังหวะสองยังมาเข้าทางครับสำหรับคุณจอมกระทาจะได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับโอ้
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
โห สำหรับคุณนัน เนี่ยถือว่ารับอย่างมีระเบียบมากครับตอนนี้ ตั้งแต่ได้ สองหนึ่ง ตอนนี้ สามหนึ่ง ครับถือว่าเล่นง่ายขึ้นมากๆครับ โอ้โหคนกดดันก็เป็นคุณจอมแล้วครับ แต่ว่าสำหรับคุณจอมกระทาเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เจอมาบ่อยมากๆครับเพราะว่าเราก็รู้ดีกรีของเขาอยู่แล้วเนาะ คือระดับประเทศไทยครับแล้วก็ระดับโลกไปแล้วสำหรับคุณจอมกระทา มาต่อฝั่งคุณอัน คุณอันเนี่ยบอกว่าไม่สนใจดีกรีทั้งนั้นครับผมสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ตอนนี้นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับใครจะคิดครับตอนนี้เอาละครับจ่ายออกมา ปีเตอร์ชไมเคิลหวดกลับไปเลยครับฝั่งคุณอัน ส่วนอยู่กลางสนามบอลมาเข้าทางแล้วก็โอ้โหโดนจับล้ำหน้าไปอีกครับตรงนี้ เป็นลุดกุลินแล้วครับลงมาจากกำดักล้ำหน้า ในช่วงท้ายเกมแล้วครับเอาครับมีการหยุดปรับเปลี่ยนนะสำหรับคุณจอมกระทา ถึงคราวต้องแก้แล้วครับเริ่มจะบุกไม่ขึ้น เอาเอลเป้ลงมาครับแล้วก็เดมเบเล่เฮอร์ลิงบราวฮาแลนด์โอ้โหเอโต้เล่นกลางลุกเลยหรือเปล่าครับ แล้วก็เน็ตเวทด้วยครับอีกคนหนึ่งโอ้โหยัดหน้าสี่คนนะคุณจอม ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแผนนี้แต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าโดนนำอยู่ สามหนึ่ง แล้วครับตอนนี้ คุณนันเนี่ยรับอย่างมีระเบียบมากครับคุณจอมเจาะไม่เข้า ก็ต้องใช้หน้าแบบโอ้โหสี่ตัวครับ แล้วก็มีเน็ตเวทเป็นกลางลุกด้วยนะ เขาเรียกว่าทิ้งแผงหลังครับแล้วก็ลุกอย่างเต็มระบบส่วนคุณนันครับจะรับอย่างมีระเบียบครับ นั่นแหละครับเป็นหลังห้าครับโอ้โห หลังห้าเจอหน้าห้าหน่อยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นของคุณจอมกระทาครับผมกำลังปรับแผนยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวระหว่างรอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ เกม eFootball เนี่ยจะอัปเดตในวันที่ สิบสี่ นะครับแต่ว่าทางรายการ ดี บี เนี่ยยังมีคลิปให้รับชมกันแบบต่อเนื่องเลยเนาะเพราะว่าคลิปเนี่ยยังมีหลงเหลืออยู่ครับแล้วก็มีซีซั่นที่จัดอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับที่ยังแข่งกันไม่จบเดี๋ยวก็จะทยอยคลิปมาลงให้รับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาละครับมารับชมเกมกันต่อปรับเสร็จกันเรียบร้อยครับ เป็นสามประตูต่อหนึ่งครับที่คุณอ่านครับนำคุณจอมอยู่แล้วครับโอ้โห นาทีหกสิบแปดครับมาดูกันว่าคุณจอมจะกลับมาได้หรือไม่ครับ ครับหวดมาเป็นเพลย์ของคุณอ่านอีกครั้งหนึ่งคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแฝงรายการงัดออกมาลูกนี้เราโคต้องมงชงออกมาก่อนดุมฟี่จะได้สวนแล้วครับเฮอร์ลิงบอลวาเลนมาดูกันว่าการแก้เกมของคุณจอมจะแผงฤทธิ์หรือเปล่าลูกนี้โดนปั๊มกันอยู่แล้วก็ไม่ได้ครับสำหรับคุณจอมเนี่ยเปลี่ยนมาห้าคนเลยครับแล้วก็ใช้หน้าสีตัวกลางลุกคนหนึ่งครับแล้วก็คุณอันเนี่ยระบบหลังห้าครับหลังห้าทานรกรับแบบแน่นๆครับมาดูกันว่าคุณจอมจะเจาะได้หรือเปล่าครับในช่วงท้ายแบบนี้
Substitutions taking place.
เอาครับมองชงกันอยู่มาที่ซากาเลีย มองเอาขวามา แล้วลองขนานมาให้ลูมิเก้แต่ยังมีฟันไดครับตามมาประคองได้ครับจังหวะนี้ มอลดินี่ ไหลต่อให้กับเอ็มบัปเป้แล้วก็วิ่งตามทางไปเลยด้วยแต่คุณจอมยังไม่ส่งยังไม่จ่ายจะเลือกเล่นยังไงวนเข้าขวาบิดออกมาลูกนี้บนมันสูได้สวยฮาแลนด์ double touch โยกปั่นโค้งยังไม่ได้จังหวะนี้ double touch แล้วก็เรียบโอ้โห เรียบล้มครับโอ้โหล้มไปเฉยเอ็มบัปเป้เกมไปกันต่อจะได้สวนแล้วครับแบบนี้หลุยส์โซเลสพลิกใช้ตัวหนางัดออกมาเวล่ามงชงกลับมาได้จะเป็นเกมของคุณจอมหรือเปล่าคุณอันยังตามมาเก็บแล้วก็กลับมาตั้งกันใหม่ครับยังไม่เร่งไม่รีบเคลียร์มาก่อน โอ้โหเหลือเก้านาทีเท่านั้นครับแล้วก็หลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของคุณจอมกระทาบเจค เอ็ม เค ที โอ้โหอีกเก้านาทีเท่านั้นครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ ใครจะอยู่ใครจะไปครับคู่นี้ เอาละครับเน็ตเวทแก้ออกมาได้สวย จ่ายออกมาลูกนี้โอ้โหเจอแผงหลังอย่างตุลาสกัดมาได้ เนี่ยลูกของคุณจอมเนี่ยเยอะก็จริงครับแต่ว่าแผงหลังของคุณอันก็แน่นเหมือนกันครับตอนนี้ รับแบบ หกเจ็ด คนเลยครับโอ้โหมีการรับอีกสองตัวหลุยส์โซเลส จะปิดกล่องหรือเปล่าลองงัดออกมาถึงหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหออกมาชกได้เอาละครับมอร์ดินี่งัดออกมา โมงชงมาได้สวยด้านซ้ายมีเติมไปแล้วครับลูกนี้จ่ายมาโอ้โหฝืนจ่ายไปหน่อยครับอุสมานเดมเบเล่ แหมไอเดียนี่ดีครับแต่ว่าแหมมันจ่ายไม่ถนัดเนาะ แปดสิบเก้าครับเฮอร์ลิงบอลเล่นโมงชงออกมาแล้วก็เคลียร์กลับไป
Two added minutes has been indicated.
เลยครับ ทด two minute ครับสองนาทีต่อจากนี้ไปคุณจอมจะมีประตูหรือเปล่าหรือจะเป็นคุณอันปิดกล่องรักษาสกอร์แล้วก็เข้าชิงไปได้เอาละครับเฮอร์ลิงบอลมาเล่นจ่ายเข้าในมาแล้วก็หมดเวลาครับ สรุปว่าเป็นคุณอันจากคลับจาบอีสปอร์ครับล้มยักษ์อย่างคุณจอมกระทาไปได้สามประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันครับโอ้โห ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอั๋นด้วยนะครับ โชว์ความยอดเยี่ยมครับ ได้ประตูแล้วก็รับอย่างมีระเบียบครับโอ้โห ตีตั๋วเข้าไปชิงได้ครับ ล้มคุณจอมไปได้ แล้วตอนนี้นะครับเราได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นคุณบอสรับแชมป์เก่าในซีซั่นนี้ครับ จะต้องเจอกับคุณอั๋นครับที่เพิ่งล้มคุณจอมไปหมาดๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้ครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ ถ้าคุณอั๋นได้เนี่ยจะเป็นแชมป์สมัยแรกครับพร้อมถ้วยรางวัล ถ้าเป็นคุณบอสได้จะเป็นถ้วยใบที่สองของเขาแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคู่ชิงที่ สาม ให้รับชมนะครับสำหรับคุณใจดิลิเปอร์เจอกับคุณจอมกระทาครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยรอบชิงชนะเลิศครับรายการ ดี บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมชิงเงินรวมมากกว่า สามพันสองร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จแล้วครับ ระหว่างคุณบอสลัดบอสจากพอสเปอร์ครับจะต้องเจอกับคุณอันจากคลับจ้าบอีสปอร์ตครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้ วันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ